โอเคมาเรื่อง
นะ อ่ะเรื่องนี้
ปัญหาของบ้านเมืองนะคะ
เรื่องสำคัญนะคะเรื่องของกำแพงภาษีที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาประกาศแล้วนะคะเรียกว่าส่งเมสเสจไปยัง
อืม
190 ประเทศทั่วโลกนะคะที่ทำการค้า กับ
อืม
สหรัฐอเมริกานะคะโดนกันทั่วหน้ารู้สึกประเทศที่ไม่โดนคือรัสเซียมั้งเพราะว่าเพื่อนซี
อือ ฮึๆ
เกาหลีเหนือด้วย เกาหลีเหนือรัสเซียได้ข่าวว่าไม่โดนนะอันนี้นอกนั้นโดน
เพราะว่าไม่ได้ค้าขายกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ๆประเทศไทยหลายคนมองว่าโอ๊ยก็จะโดน 10% ล็อตแรกก่อนใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็จะมาอีก 30 34 35
ก็คือวันที่ 9เนี้ยแล้วค่ะ ก็จะเต็มไอ้แผ่นชาร์ตที่ทรัมป์ถืออยู่เนี่ย
ใช่ ค่ะ
ตัวเลขบนนั้นเนี่ยจะให้ผลในวันที่ 9 เมษายน
อืม
แต่คือณวันที่ประกาศเลยเนี่ย 10% ทันทีนี่ ก็ตลกดีเหมือนกันคือแค่จะรอให้รออีกไม่กี่วันก็ไม่ได้นะ
อืม
ต้องทำเป็น2ขยัก
อือฮึ
เหมือนกับว่าจะให้รู้ว่าฉันเอาจริงนะ ไม่ได้แบบพูดเล่นๆอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ คือด้วยประเทศไทยด้วยสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะคะเป็นประเทศที่เรียกว่าก็นำเข้า หลากหลายนะคะจากประเทศต่างๆโดยเฉพาะ ทางภาคของเอเชียจีนไทยเรานี่ก็ส่งอาหารนะคะ
อือฮึ
อาหารแช่แข็งต่างๆเนี่ยส่งไปแล้วเราก็ได้ดุลสหรัฐอเมริกาถึง
ค่ะ
18% ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ้ถือว่าไม่น้อยนะคะแต่พอเจอแบบนี้ก็คือจริงทรัมป์เขาประกาศตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วว่าถ้าเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะจัดการเลยไอ้ประเทศที่ได้ดุลเขาเนี่ยเขาจะจัดการให้หมดแล้ววันนี้เขาก็จัดการแล้วจริงๆเพียงแต่ว่า
อืม
คนก็ไปถามกับคุณแพทองธารใช่ไหมเดี๋ยวให้บัวอธิบายดีกว่าความหมายที่นายกพูดเนี่ย more for less less for more <laughs> ดิฉันสงสัยมันคืออะไรแต่ถามว่าคำนี้คุ้นไหมคุ้นเวลาที่เขาทำพวก marketing ของการตลาดอะไรพวกนี้ลดแลกแจกแถมอะไรพวกนี้นะคะก็จะเคยได้ยินคำแบบนี้ไงแต่ว่าพอมาใช้กับเรื่องนี้มันกำลังสื่ออะไร
เอาจริงๆอ่ะโบเข้าใจว่าที่บอกว่า less for more อ่ะหมายความว่า
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องถอยให้เขาคือได้บางอย่างน้อยลงคือถอยเรื่
อ่า
องมาตรการอะไรเงี้ยถอยให้
เพื่อให้ได้
เพื่อให้ยังค้าขายได้ต่อ
อ๋อ
แล้วอาจจะในที่สุดก็อาจจะมีแบบพัฒนาการขึ้นมาจนกระทั่งได้มากขึ้นในที่สุด
พูดง่ายๆว่า
ก็คือ less for more ในความหมายของนายกวันนั้นโบเข้าใจว่าเดี๋ยวเรายังไงก็จะต้องยอมลดอะไรบางอย่างให้ได้น้อยลงอย่างเช่นลดภาษีก็คือ
ยอมลด อืม
less
อืม
for more คือเพื่อที่จะยังค้าขายกันต่อไปและค้าขายได้มากขึ้น
อันเนี้ยอันเนี้ยคือเรางงว่านายกสื่อเลยเพราะว่าเราอะจะต้องไปเจอกับภาษีของเขาเวลาเราส่งออกไปใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะคือเขาทำอย่างนี้เพื่อให้เราลดภาษีของเขาก่อนคือไทยเนี่ยได้ดุลจากสหรัฐอยู่เป็นหลักล้านล้านบาท
อืม
หมายความว่าเราขายของให้เขา มากกว่าที่เขาขายของให้เรา
อือฮึ อืม
คือเรากำไรเขาอยู่ว่างั้นเถอะ ก็คือเขาขาดดุลอยู่สหรัฐขาดดุลอยู่
ใช่ใช่
สหรัฐจึงต้องพยายามขึ้นภาษีเพื่อให้ลดไอ้สัดส่วนของการขาดดุลลง
อือฮึ
นายกก็เลยพูดว่า less for more ก็หมายความว่าเดี๋ยวเราก็คงต้องถอยจากที่เราเคย ชาร์จภาษีเขาเยอะ
อะฮะ
เราก็อาจจะต้องชาร์จน้อยลง แต่อันนี้คือไม่ได้พูด in detail นะ
อะฮะๆ
แต่ในกรอบความคิดโบเข้าใจว่านายกหมายความอย่างนี้
พยายามสื่อแบบนั้นเออ
แต่ที่คนงงเพราะว่านายกดันพูดคำสร้อยมาคู่กันว่า more for less less for more คราวนี้มันก็เลยแปลไม่ได้แล้ว
Less for more ไง เออ
เพราะ more for less เนี่ยมันไม่มีหรอก
ใช่
<laughs> แต่วันนี้มันก็คือ less for more ซึ่งมันก็ไม่ใช่ คำจำกัดความที่ดีนัก แต่ว่า เนื่องจากเป็นการพูดสั้นๆด้วย มันก็เลยอาจจะไม่ได้ขยายความเพิ่มเติม
อืมๆ
คนที่บอกว่าไม่เข้าใจอ่ะ บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือแกล้งไม่เข้าใจอ่ะแหละ เพราะว่าเหมือนกับว่านายกพูดไม่รู้เรื่อง
อืม คือถ้าเราฟัง less for more มันก็คือน้อยแต่มากอะ คือ จ่ายน้อยแต่ได้มาก อะไรแบบเนี้ยจะในความหมายใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้มันก็คือต้องดูทั้งบริบททั้งบริบทก็คือเราเคยเก็บภาษีเขาเยอะ
เออ อืม
สุดท้ายอ่ะก็อาจจะต้องอะไรอ่ะสักอย่างที่น้อยลงใช่แต่พอ
ยอมถอยอะยอมถอยนิดหนึ่งเพื่อให้เราไม่เสียโอกาส อืม
แต่ซึ่งพอมาถึงวันที่ออกแถลงการออกมาจริงๆเนี่ย ก็กลับเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เมืองไทยเลือก
อา
เมืองไทยก็ไม่ได้เลือกที่จะลดภาษีให้สหรัฐในทันทีนะคะ คือตอนนี้แนวทางในโลกเนี้ยมีกันหลักๆอยู่3อย่างที่ออกท่าทีมานะ
อือฮึๆ
ท่าทีแรกก็คือชน คุณขึ้นฉัน ฉันขึ้นคุณ อย่างเช่นจีน แคนาดา
อืม
ทำ ท่าทีที่2คือหมอบ ฉันถอยให้คุณเลย ฉันลดเลย 0% เอาไปเลยจ้าสหรัฐ
อืม
อันนี้คือเวียดนามทำ ท่าทีที่3ก็คือยังไม่ได้ขยับอะไร แต่ว่าเตือนประชาชนว่าเดี๋ยวจะมี
อืม
เหมือนกับ สถานการณ์รุนแรงเลยนะ อย่างเช่นสิงคโปร์
อืม
ส่วนของไทยเนี่ย โบอ่านจากแถลงการณ์เนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย ก็คือจะไปเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ เนื่องจากตอนนี้เรานำเข้าน้อยกว่าที่เขา นำเข้าจากเขาน้อยกว่าที่เขานำเข้าจากเรา นายกก็เลยบอกว่าจะเพิ่มการนำเข้านะคะ ในด้านพลังงานอากาศยานและสินค้าเกษตร ก็คือให้สหรัฐขายของให้ไทยได้มากขึ้น แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยอากาศยานเนี่ยพี่ตาแป๋วก็คือพวกเครื่องบิน หรือเครื่องบินรบ
อืม คือยุทโธปกรณ์น่ะเราก็นำเข้าจากอเมริกามาหลายอย่างนะ
ซึ่ง อันเนี้ย ใช่ ถ้าซื้ออาวุธจากสหรัฐมันก็คือได้ชั้งใหญ่ๆเลยนะคะที่เราขายสินค้าเกษตรสินค้าโน่นนี่ของเราเนี่ย มันก็ยังขายได้อยู่ เขาคิดว่าถ้าซื้อตรงนี้มาก้อนใหญ่ๆ
อืม
ก็จะลดการขาดดุลของสหรัฐ ก็อาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยผ่อนปรนอะไรให้เราในภายหลังอันนี้คือมาตรการหลักที่เขาจะทำ
คือมันคงจะ ใช่ๆ มันคงจะยังคือเขาบอกว่าการที่ทรัมป์ส่งสัญญาณออกมาแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าให้มาต่อรองอะแหละก็คงจะต้องมีจังหวะในการที่จะต้องต่อรองกันได้อีกอะนะคะคือที่ผ่านมาอย่างที่รู้ก็คือไทยกับอเมริกาเนี่ยค้าขายเป็นพันธมิตรกันมาต้องบอกว่าเป็นร้อยปีแล้วเนาะสำหรับประเทศไทยกับอเมริกา
อืม
แล้วก็ที่ผ่านมายุทโธปกรณ์ทางการทหารโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนำเข้าจากอเมริกามาเยอะมากแต่ว่า
อืม ค่ะ
มาอันหลังล่าสุดที่มันเป็นประเด็นอยู่ในของกองทัพอากาศน่ะเรื่องของการสั่งซื้อเครื่องบินเนี่ยที่ผ่านมาก็จะนำ
อือฮึ
F-16 หรืออะไรจากอเมริกาแต่ตอนหลังมาเนี่ยเราเปลี่ยนไปซื้อของสวีเดน
อื
ก็คือกริปเพนใช่ไหมคะที่เลือกไม่เอา
มๆ ค่ะ
F-16
<laughs> อันนี้ก็แปลว่าจะกลับมานะ
นั่นน่ะสิอันนี้ยังไม่รู้แต่ว่าไม่แน่ใจนะกริปเพนนี่เขาทำข้อตกลงกันไปหรือยัง
เออ หมายถึงซื้อใหม่ซื้อใหม่ อา
เพราะว่าเปลี่ยนเอากริปเพนเพราะว่าถ้าซื้อ F-16 มันได้ไม่กี่ลำในราคาที่จะต้องจ่ายแต่ถ้ากริปเพนได้จำนวนเครื่องบินที่มากกว่าไซส์เล็กกว่าคล่องตัวกว่าคือเขาก็ต้องดูกับ
อืมค่ะ ค่ะ
activity หรือรูปแบบยุทธศาสตร์ของประเทศไทยที่จะใช้อ่ะกริปเพนมันเป็นเครื่องบินที่ไซส์เล็กกว่า
อาๆ
F-16
ค่ะ
F-16 เป็นฝูงบินขับไล่เนี่ยกริปเพนนี่ก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าจะเหมือนกับรถสปอร์ตนะคือมีความปราดเปรียวคล่องตัวกว่าแล้วก็สวีเดนเนี่ย มี after service ที่ดีกว่า หรือว่าพวกแบบ เรียกอะไรนะ คำแนะนำหรือความองค์ความรู้ต่างๆ how to อะไรเหล่านี้ที่เขาจะให้เสริมมาได้อีกแต่ของอเมริกาเนี่ยซื้อเครื่องบินแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเอาแบบ
อือ ฮึ
how to อะไรของเขาจ่ายเงินต่างหากอีกนะคะ แล้วก็ after service เนี่ยก็ไม่ดีเท่าสวีเดนไงถึงได้ตัดสินใจเป็น
ก็ หลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้เลือกได้มากขนาดนั้นเพราะว่าต้องไปเพิ่ม
ใช่ใช่ อืม
การซื้อละ
ใช่
แล้วก็ไอ้ section เนี้ยคงเป็น section หลัก
แต่แปลกใจสิงคโปร์สิงคโปร์นี่คือจริงๆสิงคโปร์เป็นประเทศที่แทบไม่มีอะไรไปส่งออกขายใครเลยนะมีแต่นำเข้าเลยนะไม่รู้เขาไปอะไรตรงไหน
นะ แต่ว่า สิงคโปร์เขาเป็นประเทศแห่งการ trading อ่ะเขา
อืม
บริษัทสิงคโปร์อ่ะไปเปิดสาขาในประเทศอื่นเยอะมาก
รวมถึงอเมริกาด้วยหรือเปล่า
อืม เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะทุกๆทั่วๆเลยค่ะ
อืมอืม
พอเขาไปอยู่ทั่วๆก็หมายความว่าในทุกประเทศที่เขาไปอยู่พอมันได้รับผลกระทบธุรกิจของเขาอะก็ได้รับผลกระทบหมดเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
ก็เลยเขาก็แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเขาเป็นประเทศเล็กเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาก็ค่อนข้างจะหวั่นไหวกว่าที่อื่นด้วย โบยังมองว่าแถลงการณ์ของ นายกสิงคโปร์อ่ะ ก็ จะบอกว่าเวอร์ก็เวอร์นะ <laughs> คือสิงคโปร์เจอไปแค่10%แต่ว่าเขาพูดให้คนของเขาเหมือน
อืม คือกระทบน้อยอ่ะ
ตกใจเยอะมากอะทั้งที่จริงๆแล้วโอเคสิ่งที่ทรัมป์แถลงอะมันเป็นเรื่องใหญ่แต่มันไม่ได้หมายความว่าทรัมป์คือปัจจัยเดียวของเรื่องทั้งหมดเนี้ย
อืม อืม
พอทรัมป์พูดปุ๊บคนอื่นๆก็มาเติมปัจจัยอื่นๆหรือแม้แต่พลเมืองสหรัฐเองที่วันนี้ออกมาประท้วงกันเต็มท้องถนน
อืม
มันทำให้กำลังของทรัมป์ลดลง หมายความว่าไม่ใช่ว่าทรัมป์ประกาศวันแรกแล้วดูมีพละกำลังแล้วพละกำลังนั้นจะล้างผลาญไปทั้งโลกได้เลยแบบที่นายกสิงคโปร์กังวล
อืม เพราะว่าแรงต้านภายในประเทศเขาเองก็มีสูงนะอืม
ใช่เพราะทันทีที่ทรัมป์โยนปัจจัยนี้มาคนอื่นก็เอาปัจจัยอื่นมาเติมจนกระทั่งพลังของทรัมป์วันนี้มันก็ต้องลดลง
อืม ใช่ใช่ เรียกว่าเป็นมีแบบประท้วงขับไล่แล้วด้วย ขับไล่ทรัมป์กันแล้วอ่ะเริ่มวาระไม่นานใช่ใช่
ใช่ คือแบบแทบทุกรัฐเลยมั้งนะคะแล้วก็ ดังนั้นการตอบสนองของแต่ละรัฐบาลในประเทศต่างๆอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าต้องรีบ มากถึงจะดี หรือไม่หมายความว่าต้องแสดงความตกใจกับมันมากเท่ากับสิงคโปร์ถึงจะดีนะโบมองว่าเผลอๆเนี่ยการทำให้คน
อืม อืม อือฮึ
panic ก็จะส่งผลโดยตรงกับการจับจ่ายของคนณนาทีนั้นเลยอะ
อือฮึอือฮึ
ก่อนที่จะถึงวันที่ 9 ด้วยซ้ำนึกออกไหม
เออ ใช
คนแบบเอ้ยเดี๋ยวแบบ
่
weekend นี้ฉันจะไปช้อปปิ้งฉันจะไปซื้อของแพงฉันจะไปกินข้าว
พอเจอแบบนี้แบบยังก่อน
กินมาม่าก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เบรกก่อน <chuckles> เอออะไรประมาณนี้
ใช
ก็อย่างที่บ่อกแหละว่ามันเหมือนกับเป็นการส่ง message phase แรกของทรัมป์ไงแล้วก็พอมีปฏิกิริยาแบบนี้ก็ต้องรอดูท่าทีหลังจากนี้ของทรัมป์ว่าจะเปลี่ยน
อ่า
ปรับยังไง
ค่ะ